ลาป้าน้องจะ หาดูเสื้อผ้าป้าน้องจะดู เอ่อความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ดูแบบเก๋ๆใช้ได้นานนะคะ เอ่อ คือผ้า ต้องทน สีไม่ตก แล้วก็แบบเก๋ อันนี้จริงๆแบบเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ แต่ป้าน้องเป็นคนช่างคิดช่างทำอะค่ะ ป้าน้องก็เอามา เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อดูก่อนนะคะ เสร็จอันนี้แล้วป้าน้องจะ แก้คืนสภาพเดิมของเขานะคะ เนี่ยป้าน้องก็เอาเข็มเข็มกลัด ต่างๆเนี่ยมาติด นะคะ อันนี้เป็นเข็มกลัดพลอยแท้นะคะ แล้วป้าน้องก็จะมัดชาย นะคะ มัดชายเขาก็จะได้รูปนี้นะคะเมื่อเราแกะชายออกก็จะได้รูปนี้ค่ะ เอามา ทำคล้ายๆโบก็จะได้อีกรูปหนึ่งนะคะเสื้อตัวเดียวเนี่ยก็จะเปลี่ยนแบบมันอยู่ที่เราจะไปใช้แบบ
เปลี่ยน ไปต่างๆนะคะ
แบบหนึ่งนะคะ ตามหลักสากลสูทเนี่ยค่ะ เวลาเขาไม่เข้าประชุมทางเป็นทางการเขาจะติดกระดุม แค่เม็ดเดียวนะคะ กระดุมไม่ต้องติดหมดสี่เม็ดนะคะ นอกจากเข้าประชุมเป็นทางการเขาก็จะติด อันนี้ถ้าเผื่อเข้าประชุมเป็นทางการนะคะ เขาจะติดกระดุมสูทสองเม็ด ไม่ใช่ทางการเขาจะติดเม็ดเดียวค่ะ อันนี้คือความรู้นะคะ ทางด้าน วิชาบุคลิกวิชาบุคลิกภาพมาจากอาจารย์สมศรีกุสมลนันท์ค่ะ
น้องเรียน
ท่านจะสอนสอนละเอียดมากเลย แม้แต่การตากเสื้อผ้าเนี่ย จะต้องสะบัดแล้วดึง ตอนที่มัน ยังไม่แห้งแล้วหมาดๆไปดึงอีกทีค่ะ มันจะได้เรียบ แล้วก็รีดง่าย แล้วเวลาจะซักผ้าเนี่ย ถ้าเผื่อเป็นกางเกงหรือกระโปรงเนี่ยมีซิป ท่านก็บอกว่าต้องต้องรูดซิปก่อน เพราะถ้าเผื่อเราไม่รูดเรามาซัก หรือบิดเนี่ยมันจะทำให้ซิป ซิปเสียง่ายค่ะ แล้วก็เวลาตากกางเกงกระโปรงเนี่ย ท่านก็สอน บอกว่า ให้สะบัดสะบัด แล้วก็ห้อย อย่าไป อย่าไปเอา ไม้แขวนเสื้อเนี่ย ไปแขวนนะคะกางเกงกระโปรงอ่ะ มันจะทำให้ตรงตรงสะโพกเนี่ยบานไม่สวยค่ะ ไม่เข้ารูป แล้ว แล้วท่านก็บอกว่า เออเวลารีดก็ไม่ต้องรีดไฟแรงก็ดูผ้านะคะ เพราะมันจะ ใช้เตารีดไอ้น้ำดีที่สุดค่ะ เพราะธรรมดาเนี่ยมันจะทำให้ผ้าเนี่ยไหม้ได้แล้วก็เป็นรอยค่ะ ผ้าเสื้อผ้าก็จะเสียเร็ว เพราะท่านจะใส่ เสื้อผ้าที่ค่อนข้าง เอ่อดูดี ราคาพอสมควร หรือแพงนิดนึงมันจะใส่ได้นานค่ะ รูปจะรักจะทำให้รูปร่างดีมีสง่า ไม่ใช่ว่า เออใช้ไปไม่เท่าไหร่แล้วรูปร่างมันย้วยแล้วก็สีตกค่ะใครข้องใจหรือมีปัญหา เรื่องการแต่งกายหรือ หรือ อะไร ถามป้าน้องได้นะคะป้าน้องก็ ป้าน้องไม่ใช่ผู้ ผู้ชำนาญหรือความสามารถมากมายหรอกค่ะแต่ป้าน้องชอบศึกษาแล้วก็ พัฒนาปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีความรู้พอสมควรที่จะให้ได้ค่ะ ยินดีค่ะให้คำปรึกษาค่ะ